สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันกับหวานนะคะ episode นี้นะคะหวานมีเรื่องราวของท่านจูตี้หรือว่าจักรพรรดิหยงเล่อค่ะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังอีกแล้วนะคะซึ่งสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็จะเป็นอิงไปตามประวัติศาสตร์ไม่ได้อิงไปตามละครเรื่อง The Imperial Age ที่ทางเฉิงอี้แล้วก็เฝิงเซาเฟิงนะคะกำลังแสดงอยู่ในขณะนี้นะคะซึ่งเรื่องนี้ดีมากๆเลยนะแต่ว่ามันยังไม่ได้ถูกนำมาเข้ามาในประเทศไทยไงคะแม้กระทั่งซับไทยก็ไม่มีแม้กระทั่งช่องทางที่จะพูดถึงนะคะก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วมัน production นะคะดีมากๆเลยแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ถ่ายทำตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วแล้วก็เพิ่งได้มาออนไลน์นะคะเพราะว่าอยู่ในกองเซ็นเซอร์นานมากๆนั่นเองเพิ่งมาออนไลน์เดือนเมษายนนี้เองนะคะเดี๋ยวถ้าไว้มีเวลาเดี๋ยวหวานจะมารีวิวเล่าให้ฟังแต่ว่าไม่ใช่รีวิวแบบเป็นตอนๆนะคะแต่ว่าจะรวบไปเลยประเด็นที่หวานยกมาพูดในวันนี้นะคะเป็นเรื่องหลังจากที่ท่านจูตี้เนี่ยขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิหยงเล่อแล้วว่าทำไมในช่วงรัชสมัยของท่าน ยี่สิบสอง ปีเนี่ยถึงไม่มีบุตรเพิ่มไม่มีลูกเพิ่มแม้กระทั่งลูกชายหรือว่าลูกสาวก็ไม่มีเลยสักลูกนะคะหวานขอเล่าย้อนไปนิดหนึ่งก็คือท่านพ่อของท่านอย่างท่านจูหยวนจางเนี่ยก็เป็นจักรพรรดิผู้ก่อตั้งราชวงศ์หมิงนะคะแล้วก็บัลลังก์ของท่านจูหยวนจางนั้นก็ไม่ได้มาง่ายๆค่ะคือท่านเป็นคนธรรมดาสามัญมาก่อนนะคะแล้วก็ด้วยความสามารถของท่านแล้วก็ด้วยความที่มีเพื่อนฝูงรอบกายที่ดีนะคะท่านก็ได้ขึ้นครองบัลลังก์มาทีละขั้นทีละขั้นด้วยความพยายามของเขาเองค่ะจากนั้นท่านก็ขึ้นเป็นจักรพรรดิแล้วนะคะท่านจูหยวนจางเนี่ยก็ไม่ได้แสวงหาความสนุกสนานเลยคือใช้เวลาในแต่ละวันกับการทำงานทำงานทำงานนี่แหละค่ะเขาต้องอนุมัติเอกสารเป็นจำนวนมากทุกวันทุกวันเลยนะคะแล้วก็ทายาทของท่านจูหยวนจางเองในตอนนั้นเนี่ยก็คือไม่ได้โดดเด่นอะไรคือไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรนะคะคนเดียวที่ทำให้ท่านจูหยวนจางรู้สึกพอใจได้ก็คือถ้าเป็นลูกชายของเขาก็คือจูตี้แล้วก็หลานชายก็จะเป็นจูอินเจิ้งนะคะแม้ว่าจูตี้และจูอินเจิ้งเนี่ยจะไม่ชอบกันคือไม่ถูกกันคู่นี้ความสัมพันธ์ของพวกเขาก็ตึงเครียดค่ะแล้วต่อมาท่านจูหยวนจางเนี่ยก็ ถ่ายทอดคือยกตำแหน่งยกบัลลังก์มังกรของตนเองให้กับหลานชายไปค่ะก็ทำให้ท่านจูตี้ซึ่งเป็นลูกชายนะคะต่อมาก็ต้องก่อกบฏแล้วก็เหมือนกับการแย่งบัลลังก์มาจากหลานชายตนเองนั่นเองแล้วก็ขึ้นเป็นจักรพรรดินะคะซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นในปี หนึ่ง พันสี่ร้อยสอง นั่นเองตอนที่ท่านจูตี้อายุได้ สี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ ซึ่งก่อนที่ท่านจะขึ้นเป็นจักรพรรดิเนี่ยท่านก็มีลูกชายแล้วนะคะ สี่ คนแล้วก็มีลูกสาวถึง ห้า คนแล้ว โอ้โห รวมทั้งหมดก็เป็น เก้า คนแล้วนะคะสำหรับลูกค่ะ นี้ในอดีตนะคะ จักรพรรดินี่ก็จะต้องเลือกนางสนมที่จะมาปฏิบัติไว้คืออยู่วังหลังเนี่ยหลังจากที่เสด็จขึ้นครองบัลลังก์ค่ะ ดังนั้นนะคะ ฮาเลมของท่านก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะ เพราะว่ามีผู้หญิงเยอะมากๆเลยค่ะ เกินระดับหลักร้อยนะคะ ขึ้นเป็นหลักพันเลยทีเดียว ก็คือวังหลังของท่านหยงเล่อเนี่ยหลังจากที่ท่านหยงเล่อขึ้นครองบัลลังก์ค่ะ นี้ผู้หญิงของท่านหยงเล่อในฮาเลมนะคะ เขาเนี่ยคัดเลือกมีแต่ผู้หญิงที่สวยมากๆทั้งนั้นเลยค่ะ ซึ่งหลายคนนะคะ มาจากเกาหลีค่ะ คือท่านชอบผู้หญิงสไตล์เกาหลีนะคะ ดังนั้นบรรดาสาวงามจากเกาหลีจำนวนมากเนี่ย ก็มีอยู่นางหนึ่งที่ที่แทรกควรนะคะ ควร เป็นที่โปรดปรานของของท่านมากๆเลยอะ แล้วผู้หญิงคนนี้ไม่เพียงแต่ดูดีเท่านั้นนะคะ ยังมีความสามารถรอบด้านอีกด้วย ทีนี้นับตั้งแต่นางเข้ามาอยู่ในฮาเลมเนี่ย ก็คือท่านก็จะพา พานางไปด้วยอะค่ะ ไปทุกหนทุกแห่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะออกรบก็พานางไปด้วยค่ะ เอาง่ายๆ แล้วเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะคะ ในระหว่างการเดินทางที่ท่านหยงเล่อพาเนี่ยแม่นางสนมควรไปด้วยนะคะ นางเสียชีวิตระหว่างทางกลับค่ะ กำลังจะเดินทางกลับวังหลังนะคะ หลังจากที่ได้รับชัยชนะจากสงคราม โดยที่ไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของการตายของนางด้วยนะคะ ซึ่งนี่ก็แสดงให้เห็นว่าท่านจูตี้หรือว่าหยงเล่อเนี่ยไม่ใช่ผู้ชายที่ไม่ชอบผู้หญิงค่ะ ท่านชอบผู้หญิงสวยๆนะคะ มีเรื่องที่น่าสนใจนะคะ ที่เราจะไม่ได้พบในบันทึกประวัติศาสตร์ของจีนก็คือ ท่านจูตี้เนี่ยเป็นกษัตริย์มาเป็นเวลา ยี่สิบสอง ปีแล้ว แต่ว่าในระหว่างรัชสมัยของพระองค์เนี่ยก็มีการก่อกบฏในราชสำนักนะคะ ซึ่งไอ้กบฏเหล่านี้ไม่ได้มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์จีนโบราณค่ะ แต่ว่ามาปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ของประเทศเกาหลีแทน ก็ส่วนใหญ่เป็นเพราะเกี่ยวข้องกับนางสนมควรจากประเทศเกาหลีนี่แหละค่ะ แล้วก็การตายของนางสนมนี่นะคะ ก็ทำให้ท่านจูตี้เสียใจมากๆเลย และเมื่อมาถึงจุดนี้เนี่ย นางสนมคนหนึ่งในฮาเลมค่ะ ในวังหลัง ซึ่งแข่งขันกันอยู่เพื่อความแบบโปรดปรานของฮ่องเต้นะคะ ก็กล่าวหาว่าสนมคนนั้นคนนี้เป็น เป็นต้นเหตุ แล้วก็เป็นตัวการที่ทำให้สนมควรจากเกาหลีที่เป็นที่โปรดปรานของท่านหยงเล่อต้องเสียชีวิต ก็คือมีคนหนึ่งที่ใครๆก็ชี้ไปที่คนนั้นก็คือเจียลู่นะคะ ว่าเป็นผู้วางยาพิษ หลังจากที่ท่านจูตี้เนี่ยให้สอบสวนเรื่องนี้แล้วนะคะ แม้ว่าจะไม่พบหลักฐานอะไรที่แน่ชัดที่จะพิสูจน์ได้ว่าใครกันแน่นะ เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังหรือผู้ที่ทำความผิดเนี่ย แต่ว่าก็สั่งประหารหมดเลยเอาง่ายๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคดีแล้วก็การทำการสอบสวนวังหลังที่นำไปสู่ความโกลาหลสุดๆเลยนะคะ ก็มีสตรีในราชสำนักหลายพันคนค่ะ ถูกกล่าวหาว่าว่าเป็นผู้สังหาร แล้วแค่ถูกกล่าวหาแค่นี้นะคะ คือท่านหยงเล่อก็ให้จัดการ พาไปแขวนคอเลยค่ะ ให้ตายเลยนะ โอ้โห โหดมากๆเลยนะคะ จุดที่น่าสนใจมันก็อยู่ตรงที่ท่านจักรพรรดิหยงเล่อเนี่ย มีวังหลังที่เป็นผู้หญิงสวยงามเยอะแยะมากๆ ระดับเกินพันคนขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นทำไมท่านถึงไม่มีลูก แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญค่ะ เพราะว่าท่านน่ะมีลูกชายมาก่อน ที่จะขึ้นบัลลังก์แล้ว สี่ คนนะคะ แล้วก็มีลูกสาวมาแล้ว ห้า เพราะฉะนั้นคนที่ท่านส่งต่อบัลลังก์มังกรให้ก็เป็นลูกชายแท้ๆของท่านเช่นเดียวกัน เพราะว่าท่านมีตั้ง สี่ คนไง เหตุการณ์นี้นะคะ มันก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อราชวงศ์หมิงค่ะ เพราะยังไงก็มีทายาทโดยสายเลือดของท่านหยงเล่ออยู่แล้วนะคะ ถ้าเกิดนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นคือสมัยก่อนเรื่องของการผลิตทายาทมันเป็นหนึ่งในเรื่องของความสำคัญในพื้นฐานของวัฒนธรรมจีนใช่ไหมคะ ทีนี้หลังจากที่เป็นฮ่องเต้แล้วเราไม่ทำหน้าที่นี้ไม่มีลูกออกมาเนี่ย ถ้าในกรณีที่ตัวของฮ่องเต้มีมีผู้สืบทอดน้อยมากเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นการผิดต่อกฎมนเทียนบานได้ แต่สำหรับท่านหยงเล่อลูกชายสี่คนท่านก็พอแล้วละค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ ทะเลาะกันในตอนนั้นในในท้องพระโรงอะไรอย่างนี้มันก็จะกลายเป็นเรื่องที่เลอะเทอะไปนะคะ อันนี้ก็เป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจค่ะ ซึ่งหวานก็เจอมานะคะ บนฟอรัมที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์จีนนี่แหละค่ะ ที่คนจีนเขาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็สำหรับท่านเรื่องราวของท่านจักรพรรดิหยงเล่อเป็นอะไรที่มีสีสันมากเลยนะคะ ถ้าเกิดฟังพวกคนจีนเขาวิจารณ์กันเราจะแบบโอ้โห โอ้โห โอ้โห ใช้คำนี้เลยค่ะ อะไรก็ Amazing ไปหมดเลยนะคะ Amazing ในเรื่องของความโหดนะคะ โหดสัตว์จริงๆค่ะ เอาละค่ะ ท่านี้ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้หวานก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ใน episode ถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ